สำหรับดวงดาวในครึ่งปีหลังนะคะ มีดาวเปลี่ยนแปลงหลายดวงนะ ทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะ ที่จะโคจรผิดปกติสำหรับชาวตุลนะคะ ทิศทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายน หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีตุลก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงไทยๆฝากกดติดตามนะคะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ในช่วงครึ่งหลังปีหกแปดนะคะ ก็จะมีการโคจรผิดปกติของดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะ โดยเริ่มจากดาวเสาร์นะในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ จะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวตุลนะ ถือว่าถอยจากภพเรือนอรินะคะ ไปเข้าภพเรือนเดียวกับราหูนะ ก่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่เกิดขึ้นในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคดีโชคเฮงนะคะ เรื่องลูกหลานบริวาร เรื่องงานอดิเรก เรื่องของการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะ โดยดาวเสาร์นะคะ ก็จะถอยมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ยาวนานไปจนถึงกุมภาพันธ์ปี หกเก้า นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับชาวตุลนะ เนื่องจากการถอยออกจากภพอรินะคะ ไปเข้าสู่ภพเรือนที่ความหมายดีขึ้นนะคะ เป็นเรื่องราวเชิงชาวตุลนะ เกี่ยวข้องกับงานใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ หรือว่าการก่อเกิดคู่มิตรนะ เช่นการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอาชีพเสริมนะคะ มีช่องทางแหล่งรายได้เพิ่มเติม ชีวิตมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็เกิดโชคดีนะคะ ประเภทเรื่องความมาไวไปไวนะ เช่นโชคลาภจากเรื่องการลงทุนนะคะ ลงทุนน้อยได้มาก มีจังหวะเฮงๆเกิดขึ้นนะ ซึ่งคู่มิตรใหญ่ก็ทำให้ชาวตุลมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์กับราหูนะคะ เมื่อสัมพันธ์กันก็เป็นไปในเชิงบวกนะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรใหญ่ๆนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงเงินก้อนที่รอคอยนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์ของชาวตุลนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุนะคะ ก็คือเรื่องครอบครัว เรื่องเครือญาติ เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดินนะ ดังนั้นก็มีแนวโน้มในช่วงดังกล่าวที่จะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้นะคะ สำหรับราหูของชาวตุลนะคะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ ความเจริญก้าวหน้างอกงามต่างๆ ก็เป็นจังหวะที่ชาวตุลก็มีเรื่องใหม่ๆในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสการงานความก้าวหน้าของคนที่เราเลี้ยงดูส่งเสียอยู่นะคะเป็นช่วงที่เหมือนจะมีภาระเยอะนะ ก็คือการใช้เงินไปกับเรื่องอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะหลายสิ่งในบ้านมันคืบหน้าวิวัฒนาการนะ ทำให้ชาวตุลก็มีโครงการแนวโน้มจะใช้ตังค์ แต่อย่างไรก็ตามพอถอยมาเป็นคู่มิตรนะคะ ก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าจะมีให้ใช้นะ ก็คือมีเงินเข้าเยอะออกเยอะนะคะ สิ่งใดที่เป็นโครงการความหวังที่ต้องใช้เงินเยอะก็มีแนวโน้มสำเร็จได้นะ โดยดาวเสาร์ก็จะโคจร อยู่ในช่วงสิงหาคมนะคะ อยู่ไปจนถึงกุมภาพันธ์ปี หกเก้า นะ ถือเป็นช่วงระยะเวลาที่ถอยหลังมานะคะ แล้วก็กลับกลายเป็นผลดีกับชาวตุล เป็นความหมายเรื่องชีวิตนะคะ เข้าสู่สภาวะการแข่งขันสูงนะ เรียกว่าทั้งสภาพแวดล้อมเชิงการงานนะคะ ชีวิตต้องแอคทีฟมากขึ้นด้วยนะ เนื่องจากคำว่าปุตตะมันก็คือการต้องหยิบจับเอาใจใส่กับเชิงการงานนะคะ มีเหตุในเรื่องของการสอบแย่งชิงแข่งขันประมูลนะ เรียกว่าชีวิตก็จะมีความโดดเด่นก็คืออาจจะชนะคู่แข่งศัตรูได้นะคะ ได้มอบหมายโอกาสดีๆเชิงการงานหรือได้รับงานใหญ่ก็เป็นได้นะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะก็โคจรเดินหน้านะคะโดยดาวเสาร์เมื่อกี้ถอยหลังแต่ดาวพฤหัสเดินเร็วกว่าปกตินะคะโคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวตุลนะคะตั้งแต่สามตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสจะมีกำลังแรงเป็นมหาอุดนะคะดาวพฤหัสของชาวตุลนะคะอยู่ๆก็มีกำลังแรงขึ้นมานะก็คือความเป็นมหาอุดก็คือเป็นคำขยายดวงดาวว่ามากว่าเยอะว่าสูงส่งนะคะโดยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะถือว่าเป็นความโดดเด่นในเชิงขยับขยายนะคะงานกลุ่มงานทีมชีวิตต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นมากขึ้นนะเรียกว่าจากเดิมที่ เกี่ยวข้องกับคนจำกัดก็จะเข้าสู่สังคมแวดวงที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่การเดินทางของชาวตุลอาจจะมีมากขึ้นใครที่อยู่ซ้ำๆเดิมๆนะคะก็อาจจะมีสภาวะการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ต้องไปนู่นมานี่เยอะขึ้นเนื่องจาก กำลังของดวงดาวคือมหาอุดนะหลายสิ่งที่ทำอยู่ก็จะเพิ่มจำนวนนะคะมีความมากเยอะกว่าปกตินะหรือว่าเรื่องราวชีวิตของชาวตุลจะสัมพันธ์กับพี่น้องมากขึ้นได้นะคะ ดาวพฤหัสยังเป็นเรื่องราวเชิงอริของชาวตุลด้วยก็คือภารกิจนะเรื่องของการส่งเสียที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะรวมไปถึงเรื่องราวการสอบการแข่งขันก็มีความเกี่ยวข้องกับชาวตุลด้วยบางครั้งเป็นเชิงบุตรหลานบริวารนะที่ต้องอยู่ในช่วงการเล่าเรียนศึกษานะคะและต้องใช้ทุนทรัพย์ใช้เงินใช้โอกาสใช้เวลานะซึ่งก็เป็นมหาอุดตามไปด้วยนะคะเป็นจังหวะที่ชาวตุลนะระมัดระวังเรื่องอุปสรรคอันเกิดขึ้นจากเรื่องภาระพี่น้องนะเนื่องจากคำว่าอริมันก็คือภาระแบกรับนะคะสิ่งที่เป็นเชิงปัญหามันก็เป็นมหาอุดไปด้วยดังนั้นชาวตุลก็จะมีทั้งส่วนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องภารกิจหน้าที่การงานความขยับขยายแล้วก็มาพร้อมความเหนื่อยด้วยนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะโคจรเดินหน้าในช่วงระยะเวลาที่ไม่นานเท่าไหร่นักนะก็คือช่วงตุลาจนถึงธันวานะคะถือว่าในช่วงดังกล่าวชาวตุลก็อาจจะมีภารกิจมีความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็พอ มกราคมปีหกเก้านะคะดาวพฤหัสก็ถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนสุภะด้วยกำลังเป็นประนะถือว่าชาวตุลอาจจะมีภารกิจเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะการแบกรับหนักเหนื่อยก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่จำกัดหรือเป็นลักษณะเชิงโครงการการงานนะคะที่มีระยะเวลาชัดเจนก็ได้โดยในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมนะคะเป็นช่วงที่ชาวตุลอาจได้รับมอบหมายภาระเหนื่อยนะคะแต่ก็มีเรื่องของโอกาสทางการเงินที่ดีด้วยนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นดาวมฤตยูที่ยังคงอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะครอบคลุมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงของชาวตุลนะเนื่องจากมรณะก็คือเรื่องราวการจบลงจบวาระนะคะชีวิตยังคงมีลักษณะ มีความผันผวนปะปนอยู่นะเช่นชีวิตก็มักจะมีเหตุเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเชิงการงานการปรับตัวนะคะ เป็นความหมายเชิงต่างประเทศนะคะ เชิงทางไกลนะถือว่าชาวตุลยังมีความโดดเด่นกับตัวตนที่มักเกี่ยวข้องกับคนทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างภาษาอยู่นะคะ หรือมักเป็นความหมายเรื่องชีวิตนะยังคงเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับธุรกิจครอบครัวการแบกรับภาระเก่าๆนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงมรดกสินทรัพย์นะที่ชาวตุลยังคงเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะ นอกจากนี้ดาวมฤตยูจะอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนการเงินนะทำให้ชาวตุลก็ยังคงถูกอิทธิพลของดาวมฤตยูนะคะทำให้เรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสดีขึ้นได้หยิบจับรับเงินก้อน แต่ก็มักมีเหตุให้ใช้จ่ายอยู่ตลอดนะคะ เรียกว่าภาระรายจ่ายถือว่าเต็มไม้เต็มมือเหมือนกัน เนื่องจากดาวมฤตยูจะทำให้ชาวตุลนะคะรั่วไหลเยอะนะ บางอย่างก็เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายลูกหลานบริวารนะคะ เรื่องราวเชิงสุขภาพนะ หรือแม้แต่รายจ่ายแปลกๆที่ชาวตุล มักมีเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ ก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะ เนื่องจากดาวมฤตยูก็อยู่อีกหลายปีนะคะ สำหรับการโคจรผิดปกติของดวงดาวในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ถือว่าดาวเสาร์โคจรถอยมากลับส่งผลดีเนื่องจากเขาออกจากภพอรินะทำให้ชาวตุลก็มีภารกิจที่คลี่คลายนะคะ บางอย่างที่หนักเหนื่อยนะก็ถือว่าทำแล้วกลายเป็นโอกาสเป็นเงินทอง เป็นสิ่งที่มีความหวังใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นช่วงระยะเวลานะคะที่เหมาะกับการริเริ่มนะ เช่นสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือนะคะ โอกาสใหม่ๆ หรือการอยากลงมือทำสิ่งใดในช่วงดังกล่าว ถือว่าก่อเกิดคู่มิตรในภพเรือนที่อยู่ตรงกันข้ามกับภพลาภะนะคะ ดังนั้นชาวตุลมีแนวโน้มนะณช่วงเวลาครึ่งปีหลังนะคะ หยิบจับรับเงินก้อนมีโอกาสนะหรืออะไรที่เป็นเชิงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเชิงบวกเรื่องเงินเงินทองทองได้นะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวตุลนะคะ เราพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ